ครับมารับเอาแมคโครอยู่ อำเภอประโคนชัยครับผม นะครับเด็กๆเดินเดิน ย่ำกลางค่ำกลางคืนนี่สิแหละครับผม ท่านบ่แจ้งซื้อแจ้ง เลขทะเบียนกับเขามาบ่ได้ครับผม ต้องแจ้งซื้อแจ้งทะเบียนเพิ่น
ค่ายร้อยไหมนะ
ฮะ
ค่ายร้อย ค่ายร้อย
ให้มันร้อย
เดี๋ยวไปทำเลย
พ่อ โอเค แจ๋ว ยกขึ้นอีกนิดนึงยกขึ้นอีกนิดนึง ยกขึ้นมันตัวมันลอยเกินตัวมันลอยเกินยกขึ้นเออพอ โอเค แจ๋ว อ้าวพนักงานกด ตัวบนตัวบน อ่า แหมแจ๋ว ออกทั้งอ่า เฟซทั้ง YouTube เลยนะเนี่ย <laughs> เอาให้ตรงๆดึงลงมาดึงลงมา อ่าดันลงมานิดนึง โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดกูลงก่อนดูไหนเนี่ย
เออรูนั้นแหละ เหล็กเสียบอยู่สายสายเออนั่นแหละ เหล็กมันจะมันงอๆนะ
ไม่ล็อกโซ่
เออเดี๋ยว
แล้วฝั่งนี้หรอ กดตัวเดียวกันแหละ
กดตัวเดียวกันอ่าขึ้นมา นั่นแหละ <laughs>
ไม่ใช่โบราณ
โอเคเจ้า
เสียนแล้วเสียนแล้ว
โอเค โอเค
ไหนเหล็กเสียบก็มาเสียบอะเหล็ก
อ่า จบคลิปเท่านี้แหละครับผม
ขี่